ข้าวยัง
กินแล้ว
จำได้ใช่ไหม
อืม
แต่ยานี่พรุ่งนี้คิดว่าจะจับกินเองได้นะ พรุ่งนี้ตอนเย็นน่ะ
อืม
เดี๋ยวคอยดูว่าพ่อจะกินได้ไหม
ฮะ
ไม่ก็เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้
ไม่อยากกินข้าว
อืม อยากกินอะไรล่ะ
ไม่รู้ไม่อยากกินอะไร
ใส่เสื้อผ้าได้ไหมนี่
นะ
เออก็ใส่ได้
ฮะ
พ่อก็ใส่ถูกแล้วเด็ ลุงบอยแกไปทำงานอยู่ โรงงานผลไม้ จำลุงบอยได้ไหม ฮะ
จำไม่ได้
เอาลุงบอยจำไม่ได้เลย ลุงบอยใช่ลูก จำลุงบอยไม่ได้เลยพ่อ หืม
มันนานแล้วนะ
เอ้ามันนานแล้วอะไรล่ะลุงบอยป้าบุ๋มจำได้ไหม
เออผมจำได้
เอาลุงบอยจำไม่ได้เป้าล่ะ
เราจำได้
เอาทำไมจำลุงบอยไม่ได้ ตู้เย็นเขาก็ซื้อมาให้โทรทัศน์เขาก็ซื้อมาให้จำไม่ได้เนี่ย ฮะ
นะ
ทำไมจำไม่ได้ลุงบอยน่ะ จำได้ไหม
ไม่ได้
เอ้า ไม่ได้แล้วทำไมถามว่าเขาทำงานที่ไหน
พร้อมจะดูแลสิ่ง